ทำนายความฝัน ฝันเห็นไอศครีมหรือฝันว่าทานไอศครีมเป็นฝันที่ดี ธุรกิจการงานของท่านจะมีการขยับขยาย จะเจริญก้าวหน้าหากอยากได้ลูกก็จะได้ จะมีเรื่องเสียใจบางอย่าง สิ่งที่ตัวเองคาดหวังมันไม่ได้ดั่งใจ ฝันเห็นของหวานไอติมเนี่ยเลขเด่นคือเลขหก เลขหก สี่ หก ห้า หก เก้า หก ฝันว่ากินไอศครีม สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยนะ ถ้าหากท่านยังเป็นโสดอยู่นะ ก็อาจจะต้องเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามได้ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพ โรคปวดท้อง อาจจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ และก็มีดวงที่จะเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามเป็นเหตุ เป็นต้นเหตุทำให้เดือดร้อน คนที่มีแฟนแล้ว สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยนะ คุณกับคนรักเนี่ยจะมีความลับต่อกัน ไม่เปิดเผยพูดความลับออกมา เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะโกรธ ทำให้ความรักเนี่ยไม่ค่อยจะราบรื่น คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเผลอใจไปปิ๊งปังกับคนอื่น การงานช่วงเนี้ย จะทำอะไรเนี่ยให้ เอ่อชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งเร่งรีบมากจนเกินไป ท่านจะมีดวงที่จะสามารถหาเงินจากกิจการก้อนใหญ่จากกิจการเก่าที่ท่านทำอยู่แล้ว ยังไม่ควรที่จะ ขยายกิจการหรือดึงคนอื่นมาร่วมลงทุนทำธุรกิจกับท่าน ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ทางด้านการเงินที่ไม่ลงตัว พนักงาน โรงงาน ลูกจ้าง อาจถูกเลิกจ้างกะทันหัน โดยไม่รู้ตัวค่ะ